สวัสดีครับผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทยและช่องบัสสเตชัน คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธงศึกมวยไทยเจ็ดสี ในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สดจากเวทีมวยไทยช่องเจ็ดสีนะครับ เปิดหัวรายการในวันอาทิตย์นี้คู่หนึ่งและคู่สอง เป็นการเปิดศึกมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ ยี่สิบห้า สัปดาห์นี้เป็นรอบแรกนัดแรกของสาย เอ เพชรสิงห์ขร สอสมานกาเม้น พบกับเงาเพชร โกลิตะมวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ และคู่ที่สองเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบห้า สาย เอ เมืองช้าง สอเดชพันธ์ พบกับหัสดี ตีน้อยคชิน คู่ที่สามเป็นรองคู่เอก สิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน พบกับชาติอนันต์ อภิชาติมวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ และคู่ที่สี่ครับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์แดนใต้ เป็นคู่เอกนำรายการ สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง พบกับเพชรบ้านไร่ สิงห์มาวิน จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ แอท สองสี่ พี วาย มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย แอดไลน์ สองสี่ พี วาย มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับ เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ เป็นการเปิดศึกมวยชิงแชมป์ปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ ยี่สิบห้า รอบแรกนัดแรกของสาย เอ เพชรสิงห์ขร สอสมานกาเม้น พบกับเงาเพชร โกลิตะมวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง เพชรสิงห์ขร สอสมานกาเม้น นักชกวัย สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดสุรินทร์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า สามสิบสี่ ไฟต์ เพชรสิงห์ขรเป็นมวยเข่า ประเภทบู๊ เปิดเกม เดินจับคอล็อกปล้ำค้ำแทงในเหนียว ต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงครับ กล้าแลกกล้าบวก ซ้อมที่ค่ายมวยสอสมานกาเม้น สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ สาม ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนพรเพชรสอราชภูมิ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชกแก้มืออีกครั้งก็แพ้คะแนนให้กับพรเพชรสอราชภูมิ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตสิทธิ์สองพี่น้อง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สาม ไฟต์หลังแพ้รวดเลยนะครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน เงาเพชรโกลิตะมวยไทย หรือว่าเงา อี ที ปตททองทวี เคยมาชกรายการปูนเสือปีที่แล้ว แพ้สองไฟต์ตกรอบแรก ปีนี้จับใส่ตะกร้าล้างน้ำเปลี่ยนชื่อใหม่ จากเงา อี ที เป็นเงาเพชร เงาเพชรนักชกวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดยะโสธร สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ไฟต์ เงาเพชรเป็นมวยเข่า รูปร่างสูงยาวประเภทเดินเสียบเดินแทง ขวางหน้าจับปล้ำค้ำแทงในเหนียว ต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงครับ กล้าแลกกล้าบวก ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สถิติที่ชกไว้ ห้า ไฟต์ชนะ สอง แพ้ สาม สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนพีรพัฒน์สพงษ์อมรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ คู่นี้ครับก็เป็นนัดเปิดมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบห้า เข่าเจอเข่าเลยนะครับ เพชรสิงห์ขอนนี่ก็เป็นมวยรุ่นน้อง ไฟต์นี้เสียเปรียบรูปร่าง เป็นมวยเข่าประเภทจับปล้ำค้ำแทง หมัดสวนศอกฟันอันตราย ช่วงหลังนี่ฟอร์มแผ่วครับ สามไฟต์หลังแพ้รวดติดต่อกัน กระดูกมวยการผ่านมวยจะเป็นรองนะครับ แต่ว่ามีรายการชกอย่างต่อเนื่อง ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อย ส่วนเงาเพชรหรือว่าเงายีทีเป็นรุ่นพี่ หายไปนาน เป็นมวยเข่าสูงยาวประเภทเข่าดุดัน เดินเสียบเดินแทง ศอกระยะประชิดอันตราย เคยมาชกมวยปูนเสือปีที่แล้วก็ตกรอบแรกไป ไฟต์นี้ได้โอกาสกลับมาใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่ น่าสนใจว่าจะทะลุเข้ารอบลึกๆได้หรือไม่นะครับ สงครามเข่าครับคู่นี้ ชอบไปที่เงาเพชรโกลิตะมวยไทย กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า รูปร่างได้ใหญ่ได้ลอยกว่า มีประสบการณ์การชกมวยปูนเสือมาแล้ว โกลิตะมวยไทยอยู่ในสายของผู้จัด ไฟต์นี้น่าจะเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีนะครับ มีรุ่นพี่ๆในค่ายเพชรสมนึกเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อม ค่ายนี้นักมวยแต่ละตัวหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ เข่าในดีกว่า ทีต่อทีเบียดไปเบียดมา ลูกเล็กลูกใหญ่ กระดูกมวย ธาตุมวย หัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ หมัดหนักศอกคม ต้นๆมีลุ้นนับน็อก ลุ้นได้ทั้งเกมสั้นเกมยาว ไฟต์นี้เงาเพชรโกลิตะมวยไทย จะเอาชนะเพชรสิงห์ขอน สอสมานการ์เมนต์ไปได้นะครับ
Okay.